ว้าว มาลองดูกัน
ขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเจ็ดคูณเจ็ดนะครับผมจากนั้นก็พับสามเหลี่ยมในลักษณะนี้พับครึ่งนะครับผมทั้งสองข้างโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมพับครึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับผมเป็นแนวบวกแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเหมือนกัน โอเคจากนั้นนะครับผมเปิดออกมาพับสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ทั้งสองข้างนะครับพอได้แบบนี้แล้วพับประกบกันแล้วก็เอานิ้วชี้ดันลงแบบนี้นะครับผมนี่ไอเราพับแบบนี้นะครับผมทั้งหมดสองสีสีละสี่แผ่นนะครับจากนั้นก็มาประกอบกันปึ๊บสอดเข้าไปในลักษณะนี้แล้วก็พับสามเหลี่ยมอันเล็กๆเข้าในลักษณะนี้นะครับผมเพื่อล็อกนะครับนี่ครับผมให้เราประกอบทีละอันนะครับประกอบเข้าในลักษณะนี้เลยปึ๊บนี่จากนั้นก็พับสามเหลี่ยมทั้งสองข้างเข้าแบบนี้เลยมันก็จะรูดได้แบบนี้นะครับผมให้เราพับแบบนี้จนรอบเลยนะครับทั้งแปดอันพอครบทั้งแปดอันก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นดาวกระจายได้เดี๋ยวพี่นนท์ลองปาให้ดูครับผม